ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเอ็มม่า ปาณิสราหยางค่ะ รับบทเป็นจินนี่ค่ะ ในเรื่อง Bad Boys Band
น้องที่สมบัติสำนวน
เข้าวงการบันเทิงมาด้วยโฆษณาค่ะ ตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็เริ่มมาถ่ายซีรีส์ตอนอายุ สิบสอง ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีละครซีรีส์เข้ามาค่ะ จริงๆ หนูว่าคนน่าจะเห็นหน้าหนูถ้าคุ้นๆเลยน่าจะเป็นโฆษณามากกว่าที่แบบเอ้ยใช่หรือเปล่านะอะไรแบบนี้ เพราะว่าเล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีหลายตัวค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นจากซีรีส์น่าจะเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่อง Room Alone ซีซั่นสอง เป็นของช่องวันค่ะ แกรมมี่ ใช่ ก็คนก็เริ่มรู้จักเยอะขึ้นจากเรื่องนั้นค่ะ
เข้ามาจอใหญ่วงการหนังจากเรื่อง
ค่ะ
Bad Boy Band ได้ยังไงเอ่ย
อ๋อมีมีพี่เขาเรียกไป cast ค่ะ เป็นหนังเรื่องแรกแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆต้องบอกก่อนเลยว่าหนูกับจินนี่คือต่างกันแบบมากเลยอะถ้าพูดถึงตัวหนูนะหนูจะเป็นคนขี้กลัว เวลาจะเริ่มทำอะไรจะไม่ค่อยกล้าจะคิดเยอะค่ะ แต่ว่าจินนี่คือเหมือนเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเขาก็พร้อมที่จะไปโดยที่ไม่กลัวเลยแบบกล้าทำอะไรแล้วก็กระโดดลงไปเลยอะค่ะ ไม่ไม่จริงๆตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยร่วมร่วมงานกับเด็กที่เยอะขนาดนี้แล้วน้องๆทุกคนคือน่ารักมากค่ะ ตอนแรกก็แอบคิดนิดนึงเอ้ยเราจะเข้ากับเด็กไหมเพราะเราก็แบบไม่ได้วัยเดียวกับเขาแล้ว แต่ว่าพอไปเล่นจริงๆแล้วคือน่ารักแบบเล่นด้วยกันตลอดเลยค่ะ พอเวลามองน้องๆแล้วจะรู้สึกว่าน้องๆเก่งมากที่อย่างเช่นน้องมีนาใช่ไหมคะที่น้องเขาจะเล่นแบบกลองตั้งแต่อายุสามขวบแล้วคือหนูแบบตอนพ่อเขาเล่าให้ฟังหนูแบบ <gasps> จริงปะเนี่ยตอนสามขวบหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันพอมองน้องแล้วแบบเฮ้ยน้องเก่งอ่ะอืมคือเหมือนในหนังใช่ไหมคะมันจะพูดถึงความฝันเยอะนิดนึงพอเราได้เล่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยน้องๆในเรื่องเขาแบบกล้าไปตามความฝันมากเขาเรียกว่าอะไรมุ่งมั่นนะคะพอเห็นแล้วมันรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราอะค่ะว่าเฮ้ยน้องๆอายุแค่นั้นแล้วเขาพร้อมที่จะไปตามฝันมากๆมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจกลับมาให้เราอะค่ะจริงๆก็อยากไปได้ไกลหลายแบบ go inter เลยค่ะจริงๆก็แบบอยากทำหลายๆด้านเอ่อทางการแสดงเอ่ออาจจะเป็นทางดนตรีด้วยค่ะเคยเล่นเปียโนมาแบบตั้งแต่เด็กแต่ว่าตอนนี้จำไม่ได้แล้ว <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็มีที่หนังจากหนังเรื่องนี้ก็เป็นพิณค่ะได้นิดนึงเพลงนาหน้าทองได้สองท่อน
อืม
<laughs> แต่ว่าเรียนนานมากเลยนะ พี่ตั๊กเป็นคนที่น่ารักมากค่ะอืมแล้วก็ตั้งใจมาก พอร่วมงานด้วยก็รู้สึกพี่เขาไม่เกรงเลย พอคุยด้วยแล้วก็เอ้ยเออพี่เขาก็น่ารักดีนะ ตอนที่ไปถ่ายแบบไป fitting ใช่ไหมพี่เขาว่าโอ๊ยเออเนี่ยแหละใช่เลยจินนี่ที่พี่ตามหาพี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ ด้วยความที่มันต้องเล่นด้วยกันเยอะใช่ไหมคะแบบนอกจอหนูก็จะพยายามเล่นกับน้องให้มากขึ้นพอเวลาเข้าฉากด้วยกันแล้วจะไม่ได้ไม่เกรงกันนะคะแต่ตอนนี้น้องก็แบบตามหนูไม่หยุดเลยจะคุยด้วยตลอดเวลา
สนิทกับใครมากที่สุดในแก๊ง
น่าจะน้องอลัวแหละค่ะด้วยคุยด้วยกันเยอะมากใช่แต่หนูจะชอบไปแกล้งน้องคนอื่นชอบบอกให้น้องอลัวเอ้ยไปหยิกแก้มให้หน่อยอะไรไปหยิกแก้มน้องน้องตูนน้องปันปันน่ารัก
อืม
<laughs> ตอนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งแล้วค่ะเกณฑ์เหรอคะจริงๆอย่างแรกเลยคือชอบดูภาพชอบดูหนังที่ภาพสวยค่ะ เรื่อง Enola Holmes ใช่ไหมคะเป็นเรื่องที่ชอบมากๆเพราะว่าตอนแรกดูตัวอย่างแล้วเนี่ยชอบภาพมากๆเลยค่ะแต่พอกดเข้าไปดูแล้วมันรู้สึกว่าสนุกมากก็เป็นหนังแนวที่เราไม่ค่อยได้ดูพอดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเปิดโลกมากๆเลยค่ะดูเขาตั้งแต่เรื่อง Stranger Things อะค่ะแล้วแบบชอบมากด้วยตัวเขาด้วยหนูก็เลยแบบเอ้ยอยากดูเพราะน้องเขาแสดงเก่งมากแบบสืบสวนเหรอคะอุ้ยถ้ามีโอกาสก็อยากเล่นนะคะเออมันดูแบบสนุกดีดูลึกลับดูเป็นคนที่แบบมี passion ตลอดเวลา To All the Boy I Loved Before ใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องนี้คือหนังเรื่องแรกเลยค่ะที่ดูใน Netflix หลังจากนั้นก็ดู Netflix มาตลอดเลย
อืม
ชอบหนังเรื่องนี้มากเพราะว่าเหมือนมันขึ้นมาแนะนำแล้วเราก็ไม่รู้จะดูอะไรเราก็เลยโอเคกดเข้าไปดูเราชอบมากดูหมดทุกซีซั่นเลยที่เขาออกมาค่ะอืมเป็นหนังเรื่องแรกที่รู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักดีอ่ะมันเป็นวัยเดียวกับเราด้วยมันมันน่าจะเป็นชีวิต เอ่อใน high school มากกว่ากูแล้วหนูแบบชอบมากชอบ high school ที่นู่นมากมันดูแบบเอ้ยเปิดเผยมันดูแบบเอ้ยนู่นนี่มันคือดูแล้วมันเหมือนอยากกลับไปเรียนอีกรอบอะค่ะแบบคิดถึงเก่าๆที่แบบรู้สึกว่าเออเราก็เคยมี moment แบบนี้นะที่แบบโอ้ยอยากจะส่งเขียนจดหมายนะให้รุ่นพี่อะไรแบบนั้นนะคะให้เพื่อนคนที่เราแอบชอบเอาจริงๆนะมันก็แค่อยู่ในหัวจริงๆหนูเป็นคนที่แบบกลัวมากไม่กล้าเขียนกลัวเขียนแล้วแบบเฮ้ยมีคนมาเห็นแล้วทำไงก็เลยแบบเฮ้ยไม่เขียนดีกว่ามันจะอยู่ในหัวมากกว่าค่ะ
พอเราทำงานปุ๊บมันก็เหมือนขาดชีวิตในวัยรุ่นอะไรนั้นไปเลยใช่ไหม
ใช่ ด้วยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นก็มีอาจจะไม่ได้เท่าคนอื่นค่ะแต่ว่าก็มีขาดขาดไปบ้าง Holiday ค่ะเป็นตอนนั้นเป็นช่วงคริสต์มาสแล้วหนูแบบไม่มีอะไรดูแล้วมันก็แนะนำขึ้นมาเป็นช่วงคริสต์มาสเลยหนูก็เลยกดเข้าไปดูพออ่านเรื่องย่อแล้วน่าสนใจดีมันจะเป็นเกี่ยวกับคนคนหนึ่งใช่ไหมคะที่เหมือนที่บ้านเขาต้องการให้มีแฟนอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็เลยไปหาแบบแฟนเฉพาะช่วงเทศกาลอะมาอยู่ด้วยอืมมันก็รู้สึกสนุกดีค่ะคือเราอะเน้นทำงานมากกว่าด้วยที่บ้านด้วยที่บ้านก็เข้าใจค่ะ ก็เลยไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหาขนาดนั้นเหมือนเราไปชดเชยวันอื่นได้จริงๆมันก็เข้าใจอะว่าแบบเอองานเรามันก็ไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาแต่ว่าเราก็อยากทำด้วยอะค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาเลย ซูโทเปียหนูไปดูตั้งแต่อยู่ในโรงเลยค่ะไปดูกับเพื่อนแล้วคือขำมากมันจะมีสัตว์ในเรื่องนั้นคือสล็อตใช่ไหมคะ เวลามีฉากนั้นตัวนั้นออกมาคือเพื่อนก็จะแบบเอ้ยเหมือนหนูเลยอะไรแบบนั้นหนูก็แบบชอบมากแล้วเราฉากฉากสล็อตที่อยู่ในเรื่องนั้นมันยังแบบอยู่ในหัวหนูตลอดเวลาคือมันเป็นซีนที่ขำที่สุดแล้วอะค่ะในนั้น <laughs> เชื่องช้าแล้วก็หน้าตาเหมือนด้วยค่ะบางทีแบบบางทีไม่แต่งหน้าแล้วก็แบบผมแบบยุ่งยุ่งแล้วก็เวลาจะเดินเดินไปไหนก็จะเดินช้าๆเพื่อนก็จะเรียกว่าสล็อตตอนแรกๆแบบไม่กล้าเข้าหาเลยเพราะว่าเราดูเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดอะค่ะจริงๆแล้วหนูเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูดถ้าเวลาอยู่กับข้างนอกคือเราจะเป็นคนขี้อายนิดนึงแต่ว่าถ้าสนิทด้วยแล้วก็คือจะพูดมากเลยค่ะเพื่อนก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่เหมือนไม่เหมือนที่คิดไว้เลยจริงๆคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นคือเหมือนถ้าเขาติมาหรือว่ายังไงแล้วก็พร้อมรับฟังเสมอค่ะแต่แค่อย่าแบบคำพูดร้ายแรงก็พอ
อืม
<laughs> ก็คงจะมีรู้สึกแย่บ้างค่ะ เออโคเอล่าภาพ character แล้วแบบผมเขาอะหนูเห็นโปสเตอร์แบบเอ้ยเรื่องอะไรอะแล้วก็มีหมาด้วยคือดูเพราะว่าน้องหมาด้วยน่ารักมากเลยค่ะตอนแรกก็ เอ๊ะแต่มันไม่ใช่แนวเราเลยอะ โอเคทนดูก็ได้เพราะว่าน้องหมาด้วยโอเคดูสนุกสนุกเลยอะแล้วหลังจากนั้นก็ชอบแบบหนูดูประมาณสองรอบอะค่ะแล้วมันมันมีอะไรให้ติดตามตลอดมันไม่น่าเบื่อค่ะ
คูเอล่ามันทำให้พี่นึกถึงเจนนี่จินนี่ในแบดบอยแบนด์มากเลยที่มีความเป็นสาวพังอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
เอ้ยเออเออใช่ เนาะเนาะเนาะคล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะจินนี่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะด้วยความที่เขายังวัยมันก็ต่างกันแล้วเขายังมีแม่ที่คอยแบบเอ้ยชี้ทางให้อยู่มันก็เลยแบบไม่เหมือนกันแต่ว่าหนูว่าความคิดอะไรแบบเนี้ยอาจจะมีคล้ายๆกันบ้างค่ะ
จริงๆเราอยากเป็นสาวพังแบบนั้นไหมใน
ความฮะความตัวหนู
ตัวตัวเราอะ
อืมไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
ไม่ได้อยากแบบว่าเป็นสาวพังใส่กางเกงยีนกรีดตาอะไรอย่างนี้บ้างเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่เลยค่ะยังไม่มี feel นั้นเลยค่ะ
เอาเหรอเอาแล้วแล้วพอตอนที่เราเล่นเล่นเรื่องแบดบอยแบนด์เนี่ยมันฝืนตัวเองไหม
ไม่ฝืนนะตอนนั้นคิดว่าเออลองอะไรใหม่ๆแล้วพอลองแล้วแบบเฮ้ยไม่เหมือนเราเลย ไม่เหมือนเราเลย
ไม่เหมือนเราเลยแต่ว่าให้เล่นก็เล่นได้นะอะไรประมาณนี้
ก็ ก็ก็ได้ ก็ได้มั้ง
อืม
อันเนี้ย
อันนี้คือตัวตนหนู
ปกติอะใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอออันพังนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่แหกกรอบเหรอคะไม่จริงๆรู้สึกว่าไม่นะแค่รู้สึกว่ามันเป็น
อืม
feel ตอนนั้นนะคะว่าอยากทำอะไรมันมันอาจจะไม่ได้หวานซะทุกอย่างแต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็คือหวานแต่ว่าไม่ใช่ทุกอย่างความ บางทีก็ดู การแสดงด้วยแต่หลักๆก็คือจะดูเอาแบบความสนุกอืมมากกว่าค่ะอย่างเช่นการไปดูหนังในโรงอะไรเนี่ยมันก็เหมือนได้ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนด้วยอะค่ะเห็นแล้วเรื่องนี้มันน่าสนุกอะเราก็อยากจะชวนแบบเพื่อนไปดูด้วยมันน่าจะเป็น feel นั้นจริงๆมันจะมีหนังแบบพวกหนังผีเลยนะ <laughs> แต่แบบไม่ไม่ไปไม่เอา
อ๋อหนังผีนี่ say no เลยแต่ถ้าเป็นหนังรักหนัง
ไม่เอาเลย
rom-com หนังตลกนี้จะเป็นสายทาง่เอมม่าเลยประมาณนี้
ใช ค่ะใช่ ค่ะฝากหนังเรื่อง Bad Boys Band ด้วยนะคะก็เอ็มม่านะคะรับบทเป็นจินนี่เป็นนางเอกเรื่องแรกค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยรับรองว่าทุกคนจะได้หลากหลายอารมณ์ในเรื่องนี้มากๆเลยค่ะทั้งมีความสุขอบอุ่นแล้วก็มีความน่ารักด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแนวคิดหลายๆอย่างที่จะได้จากหนังเรื่องนี้แน่นอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยใครที่ยังไม่มีความฝันหรือว่าตามหาอยู่ว่าตัวเองอยากทำอะไรก็อยากให้หนังเรื่องนี้นะคะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ไปดูค่ะ